สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวน้องหมูตัวนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้
อือฮึแล้วไงกันเหรอคะ
แล้วก็น้ำมันก็ประมาณนี้ <laughs>
น้องเขาตัวสั้นๆน่ารักน่ารัก
ใช่น้องน่ารักมากเดี๋ยวคอยดูนะคะ อุ้ย อุ้ย
หมูนุ่มๆ
หมูนุ่มๆกลายเป็นหมูที่ยืดมากที่สุดนะคะ
<laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ
<laughs> อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวพี่จะ
อย่าเพิ่งเหรอ
ใครที่มีใครอุ้ยอุ้ยใครที่มีคลิปอุ้ยใครที่อะไรนะใครที่มีหมูเจ้าตัวเนี้ยแล้วใครเล่นแบบเนี้ยเหมือนพี่นะคะ
เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปพี่ได้นะคะ
ไม่พอเล่นเสร็จแล้วอ่ะทุกคนก็จะหาทางออกแบบ
ทำไมอ่ะ
หาเป็นแบบเหมือนหมูเหมือนเดิมไม่ได้ใช่ไหมล่ะอ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูต่อ
อืม แล้วทำไงอ่ะ
ให้ทำแบบนี้ ให้ทำหน้าแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้
อืม
แล้วก็ก็ทำนี้
หดลงไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่ขดลงไปเรื่อยๆตูดมันจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมทุกคน <laughs> ทีแล้วก็ค่อยๆเอาตูดมันเนี่ยเข้าเข้าไปชิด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 
โอเค ไหนมาดูสิ
แป๊บหนึ่งนะ ต้องทำแบบนี้ถ้ามันอ้วนอยู่นะคะ
อ้วนหรือยัง
เดี๋ยว
อ้วนแล้ว
นี่มันก็จะกลับไปเหมือน
น่ารักเหมือนเดิม ถ้าใครมีหมูที่ยืดได้เหมือนเบลล่าก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ